เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะได้บรรยายธรรม ในหัวข้อนานาสารธรรม ทั่วๆไป แบบสนทนากัน ตามที่ท่านญาติโยม ได้มา ฟังธรรมณกุฏิทรงโปรดแห่งนี้ ก็เพื่อที่มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยึดเอา พระพุทธศาสนาเป็นเรือนใจ ยึดเอา หน้าที่ของชาวพุทธมาเป็นผู้ใฝ่รู้ และยินดีรับความรู้ ทั้งสองประการนี้ อาตมาภาพ จึงใคร่จะขอเจริญพรให้พึงทราบว่าการกระทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น ก็ มาจาก ท่านญาติโยมทุกคน มีพระพุทธศาสนาเป็นเรือนใจ คนที่มีศาสนาเป็นเรือนใจ ก็ย่อมมีความศรัทธาเชื่อมั่นเลื่อมใสใน คุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ทั้งสามประการรวมเรียกว่าพระรัตนตรัย องค์กรใหญ่เป็นพุทธธรรมนูญแห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา ตั้งได้ เพราะ มีพระพุทธเจ้าผู้ก่อตั้ง มีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัจธรรม และมีพระอริยสงฆ์สาวกเป็นพยาน ในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระรัตนตรัยแสดงออกถึงความมั่นคงและความจริง คือ พระพุทธเจ้าทรง รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้ว จึงสอนให้บุคคลอื่นรู้ตามด้วย ด้วยอริยสัจธรรมทั้งปวงที่พระองค์ทรงตรัสสอน และเราจะมีอะไรรับรองว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริง ก็พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นี่แหละ เป็นตัวยืนยันการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าธรรมเหล่านี้ ไม่มีบุคคลใดที่จะสามารถล่วงรู้ ไม่มีบุคคลใดที่จะประกาศปรากฏให้เกิดขึ้นในโลกได้ เพราะว่า พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศขึ้นนั้นเป็นสัจธรรม จริงๆและเป็นไปตามความเป็นจริง ของโลก เพราะหลักพระพุทธศาสนา มีเหตุและมีผลรับรองทั้งสิ้น และธรรมะของพระพุทธเจ้า จะต้อง ประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นไปเพื่อละความโลภโกรธหลง ธรรมะเหล่าใดที่ไม่เป็นไปเพื่อการละการวางการปล่อยวางธรรมะนั้นไม่ใช่เป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยอริยสัจธรรมสี่ประการเมื่อวันเพ็ญเดือนหก เราก็ถือได้ว่า พระองค์ทรง ตรัสรู้ด้วยพระธรรมด้วยพระองค์เองค้นคว้าด้วยพระองค์เองพระพุทธเจ้าทรงเป็นแพทย์ แห่งธรรม และทรงเป็นเภสัชกร จัดระดับยารักษาโรคด้วยธรรมโอสถแต่ละขนานแต่ละขนาน มีทั้งหมดถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 ข้อ และ แยกเป็นหมวดหมู่ได้ เป็นแขนงของพระอภิธรรมเสีย 42,000 ข้อ เป็นพระสุตตันตปิฎกยกสาธกนิทานชาดกมาอ้างอิงของพระอรหันต์เจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาแสดง ให้เห็นเป็น รูปธรรม ว่า มาสอนแก่บรรดาท่านญาติโยมทั้งหลาย และมี พระวินัยปิฎกเป็นข้อวัดปฏิบัติสำหรับชาวพุทธทั้งหลาย โดยบัญญัติศีลห้าสำหรับชาวพุทธเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ ใครที่ศรัทธาเลื่อมใสก็ถือขึ้นไปศีลแปด ใครนับถือขึ้นไปก็เข้ามาเป็นหน่อเนื้อพระสัมมามาหน่อเนื้อของพระสงฆ์ก็คือสมณเณร ใครที่ศรัทธามั่นที่จะปฏิบัติเพื่อปล่อยวางจาก ฆราวาสก็เข้ามาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ก็ถือศีล227รวมความว่า พระวินัยคือข้อวัดปฏิบัติข้อห้าม ส่วนพระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระองค์ชี้แนะว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนั้นควรอันนั้นไม่ควร หลักธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสสอนนี้แล พระภิกษุทั้งหลายเมื่อบวชเข้ามาแล้วนำประพฤตินำปฏิบัติ ว่าเป็นสัจธรรมจริงไหม และปฏิบัติตามย่อมได้ผลจริงไหมพระทั้งปวงก็นำกันปฏิบัติก็จนได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน มีพระอริยสงฆ์เจ้าเกิดขึ้นหลายหมื่นหลายแสนหลายโกฏ ในขณะนั้น ก็แสดงว่า พระธรรมรับรองพระพุทธเจ้า ว่าจริงการตรัสรู้และพระอริยสงฆ์เจ้าพุทธสาวกก็รับรองพระธรรมที่พระองค์ทรงประกาศนั้นว่าจริงเพราะนำประพฤติปฏิบัติแล้ว ได้ผล สำเร็จมาแล้วพ้นทุกข์แล้วดับนิพพานแล้วดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัย มีในใจของบุคคลใด บุคคลนั้นย่อม ได้รับประโยชน์สุข ย่อมเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ เพราะใจสะอาดเพราะใจเป็นเรือนแก้วเพราะใจเป็นเรือนสะอาดใจเป็นเพชร เป็นหนึ่งเดียว เมื่อใจเป็นหนึ่งเดียวใจสะอาดใจผุดผ่อง ทำอะไรก็ได้หมดได้เป็นของดีหมด เพราะคนมีพระรัตนตรัยเนี่ยคิดก็ดีทำก็ดี และก็เป็นผู้ใฝ่ดี เพราะว่าพระรัตนตรัย เป็นสิ่งเป็นต้นแบบแห่งการประพฤติและการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลและนิพพานได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวนี้มีการปฏิบัติกันเยอะ มีการแสดงธรรมกันมาก มีการที่จะ ตั้งสำนักสอนกันเยอะ บางสำนักก็สอนไปตามหลักการของพระไตรปิฎก บางสำนักก็สอนเอาความรู้และไปทับถมอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ถูกว่าผิด ไอ้อย่างนี้ธรรมะเหล่านั้นน่ะ เป็นธรรมะที่ค่อนข้างจะแย่ เพราะผู้มีธรรมะจะไม่กล่าวติเตียนบุคคลอื่น เพราะคนมีธรรมะเนี่ยจิตจะสะอาดธรรมะก็คือคนมีใจเป็นธรรมะต้อง มีเหตุมีผล จะกระทำการใดก็ย่อมมีความบริสุทธิ์และเป็นธรรมไม่อคติ จะประกาศสัจธรรมใดเกิดขึ้นก็ประกาศด้วยปราศจากอคติ ไม่คิดว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีสำนักนั้นดีแล้วยิ่งกล่าว ตำหนิติเตียนสงฆ์แล้วยิ่งไปกันใหญ่ ลงมหานรกไปเถอะ เพราะว่าพระสงฆ์อย่างน้อยศีล227ข้อก็ยังทรงไว้ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูแคลนพระพุทธศาสนาโดยองค์กรของพุทธศาสนาอาจจะมีอยู่บ้างแหละพระที่นอกรีตไปบ้าง แต่พระนอกรีตไม่ใช่พระนอกรีตคนนอกรีต เพราะคนไม่ดีเข้ามาในพุทธศาสนาก็จึงทำให้องค์กรของศาสนามอง เป็นจุดมัวหมองไปด้วยเพราะฉะนั้นญาติโยมต้องแยกแยะนะ ไอ้ที่พระไม่ดีต้องบอกว่าคนที่มาบวชเป็นพระนะมาก่อนมันไม่ดีมาแต่ก่อนแล้วมันจึงมาทำให้องค์กรของพระนั้นเสียหาย เพราะฉะนั้นนะพวกนี้ใจไม่สะอาดเข้าไปอยู่ตรงไหนมันก็สกปรกไปหมด ฉะนั้นญาติโยมเป็นผู้ที่สะอาดณที่นี้มาเพื่อจะปฏิบัติมาเพื่อฟังธรรมรักษาศีลเราก็ต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายใน ทีนี้การมาบำเพ็ญนี่เราก็เริ่มต้นตั้งแต่อามิสบูชา คือการไหว้พระโดยนำดอกไม้ นำธูปนำเทียนมาบูชาพระรัตนตรัยก็เรียกว่าบูชาคุณพระรัตนตรัย ด้วยอามิสบูชา ส่วนเดี๋ยวนี้มีการทำบุญมีการทำทานกันเยอะ โดยเฉพาะสังฆทานนิยมกันเป็นยกใหญ่ ว่าได้บุญอย่างนั้นได้บุญอย่างนี้อันที่จริงทำบุญนั้นได้บุญเท่ากันนี่แหละ ถ้ามีศรัทธาถึงจะเป็นบุคลิกทานก็ดีถึงจะเป็นสังฆทานก็ดีถ้าใจสะอาดใจบริสุทธิ์ก็เป็นบุญทั้งนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวนี้สังฆทานมีรูปแปลกๆไปเยอะเอาพระพุทธเจ้า มาเป็นประกอบเครื่องสังฆทานด้วย อาตมานี่ไม่รู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะที่จะต้องกราบไหว้บูชาเคารพแต่ทำไมเอามาประกอบเรื่อง เครื่องสังฆทานด้วย อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วย พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะที่จะต้องเคารพบูชา สูงสุดขององค์กรสูงสุดของพระพุทธศาสนา ทรงเป็นผู้ประกาศตั้งพระพุทธศาสนาเป็นองค์พระปฏิมากรที่ตั้งไว้เราบูชา แม้แต่ว่าพระองค์จะตรัสว่าพระพุทธศาสนาไม่มีองค์ใดแทนเราได้แต่พระธรรมก็ดีวินัยก็ดีนี่แหละเป็นตัวของแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่าทำการค้าจนลืมหลักพระพุทธศาสนาเอาพระพุทธรูปไปใส่เครื่องสังฆทาน แล้วพระพุทธรูปเนี่ยไปประกอบเครื่องสังฆทานมาเลยคำว่าเครื่องสังฆทานก็หมายถึงเครื่องที่ญาติโยมนำ เครื่องจตุปัจจัยในปัจจัยสี่ที่ควรแก่สมณะบริโภคแล้วนั่นแหละไปถวายสงฆ์ ถวายสงฆ์เรียกว่าสังฆทานถวายส่วนบุคคลเรียกว่าบุคลิกทานส่วนญาติโยมจะถวายอย่างไรจะทำอย่างไรก็ได้บุญเหมือนกันหมดแหละ แต่เจตนาสำคัญ ว่าเราจะถวายด้วยบริสุทธิ์หรือเราจะถวายประโยชน์อะไร เพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ ทานที่จะได้มาต้องบริสุทธิ์ กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์และวัตถุทานนั้นต้องบริสุทธิ์ด้วย แต่ขอติเตียนขอท้วงติงในเรื่องเอาพระพุทธรูปเนี่ย มาใส่ประกอบองค์สังฆทานด้วยเนี่ย ทำหวังประโยชน์กันเกินไปลืมนึกสถานะของพระพุทธเจ้ามาประกอบเครื่องสังฆทานเนี่ยมันถูกไหมมันควรไหมและญาติโยมจะได้บุญไหมญาติโยมจะถวายพระพุทธรูปในพระศาสนาญาติโยมก็ถวายไปเอาเฉพาะพระพุทธรูปมาถวายอย่าไปประกอบเครื่องสังฆทานพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะที่กราบไหว้แต่เอาไปประกอบเครื่องสังฆทานไปใส่เครื่องสังฆทานไปไว้ในถังบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้มันเลยเป็นสินค้าไปแล้วทำให้ คนนอกศาสนาเขามองว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าจึงมาเป็นเครื่องสังฆทานใส่ถังแล้วใส่ห่อแล้วมันเป็นเพราะอะไรชาวพุทธทุกคน ควรที่จะใช้สติและปัญญาพิจารณาไตร่ตรองว่ามันถูกไหมมันควรไหมการกระทำเช่นนั้น อันนี้นะ อาตมามีความคิดเห็นเป็นส่วนตัว ว่ามันไม่เหมาะ มันจะผิดหรือถูกอาตมาไม่ทราบแต่มันไม่เหมาะการที่จะเอารูปปั้นหรือว่าองค์ปฏิมากรแทนพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประกอบเครื่องสังฆทานพระพุทธเจ้าไปเป็นวัตถุทานเสียเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าไปเป็นวัตถุทานซึ่งเมื่อไหร่ ถามตัวเอง ระวังจะทำบุญเนี่ยกลับจะได้บาป เพราะว่าทำไม่เหมาะไม่ควร มันก็จะได้บาปไป ได้เช่นกันฉะนั้นจึงเจริญพรญาติโยมที่มานั่งฟังธรรมอยู่เนี้ยจงทำความเข้าใจว่าการทำบุญกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตวัตถุทานสุจริตแต่อย่าไปเอาพระพุทธเจ้ามาประกอบเครื่องสังฆทานพระพุทธเจ้าไปเป็นเครื่องสังฆทานเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าคือวัตถุเหรอ แล้วอย่าไปให้ค่าด้อยค่าพระพุทธเจ้าแค่เป็นวัตถุมาประกอบเครื่องสังฆทานเลยแล้วโยมคิดว่ามันจะได้บุญไหม มันจะได้บุญไหม องค์พระบรมศาสดาไปเป็นเครื่องประกอบสังฆทานไปซะแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละให้ญาติโยมชาวพุทธทำบุญให้มีสติและปัญญาเครื่องสังฆทานเนี่ยญาติโยมจัดเอาได้บางทีนำมาถวายพระแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่ฉันได้ไม่ใช่ใช้ได้ไม่ใช่บริโภคได้เพราะว่าเหม็นไปหมดเอาแฟบปนกันเข้าไปเอาน้ำล้างยาเอาน้ำมันผสมกันเข้าไปหมดเอามาเปิดดูแล้วใช้อะไรไม่ได้เลยแล้วเครื่องสังฆทานนั้นไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะไม่มีวัตถุอะไรที่เป็นประโยชน์มีแต่ถ้าหากว่าจะมีอยู่บ้าง กันนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้น จึงขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงใช้ ไต่ตองเรื่องนี้ให้จงหนัก เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำไว้เมื่อ70 ปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรมอาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราช นีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ60 พรรษาเมื่อปี 35 เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชกีองค์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพร ชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด